ชอบ primer เนี่ยมันจะเป็น item ที่ปูพื้นฐานของหน้า โดยเฉพาะถ้าเกิดวันไหนที่เราแบบอยากจะเป็น no makeup makeup เนี่ย primer นี่คืออินมากตอนนี้ หลักการในการโหวตก็คือสีต้องสวย finish มันต้องแบบเปลี่ยนแปลงเห็นด้วยตาแล้วมันสวยจริง พอใช้ไปแล้วอ่ะมันไม่ oxidize งานของ Central Beauty Award ได้เปิดโอกาสให้กับทุกคนที่ใช้ได้จริงอ่ะกันดาว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นผลลัพธ์ที่เหมาะกับคนไทยด้วยสำหรับกติกานะคะง่ายมากมาโหวตกันนะคะ add ไลน์นะคะ Central Beauty Club หรือไม่ก็ไปสแกน QR Code ตามเคาน์เตอร์ค่ะที่ Central Beauty Gallery นะคะ อยากรู้จังเลยปีนี้แบบแบรนด์ไหนจะชนะบ้างเป็นแบรนด์ที่เราอยู่ในใจเราบ้างหรือเปล่านะรีบๆมาโหวตกันเยอะๆนะคะ